คุณผู้ชมครับวันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์นี้มีเทศกาลสำคัญคือเทศกาลกินเจนะ
ค่ะ
ถือศีลกินเจหรือว่าถือศีลกินผักพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเรื่องของราคาผักหน่อยนะฮะเพราะว่าหลายคนอาจจะต้องเริ่มจับจ่ายกันแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าสถานการณ์ณตอนนี้ราคาผักเป็นอย่างไรแน่นอนล่ะเข้าสู่เทศกาลกินเจราคาพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าความต้องการเพิ่มมากขึ้นแต่อีกปัจจัยสำคัญในปีนี้ครับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญผลักให้ราคาผักในปีนี้สูงขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ อืม สูงขึ้น ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ตลาดยิ่งเจริญย่านสะพานใหม่นะครับเทศกาลกินเจปีนี้บรรยากาศก็เงียบเหงากว่าปีก่อนๆครับ พี่น้องประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อหาวัตถุดิบซื้อหาผักไปประกอบอาหารเจกันน้อยลงครับ เนื่องจากว่าปีนี้แน่นอนแหละว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ก็ยังไม่ได้เป็นปกตินะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้บรรยากาศเงียบเหงาไปหน่อยแต่ว่าที่ไม่เงียบเหงาเลยคือราคาผักฮะ เพราะว่าราคาผักเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้บอกว่าต้องปรับตัวกันหลายอย่างครับเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมการขนส่งก็ล่าช้าครับอย่างน้อยเนี่ยวันสองวันต้องเลทไปต้องมีการลดออเดอร์สั่งสินค้าลงขณะที่ราคาผักและราคาสินค้าหลายอย่างก็ปรับตัวสูงขึ้นเป็นเท่าตัวครับทำให้ผู้บริโภคซื้อของไปประกอบอาหารกันน้อยกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาครับ
ยังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่เพราะว่าด้วย เนี่ยทั้งน้ำท่วมโลกอีกคนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อตังก็ไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ไปบังคับลูกค้าไม่ได้เนาะ
ถ้าเปรียบเทียบเทศกาลใกล้กินเจปีนี้กับปีก่อนๆ
โอ้ต่างกันเยอะค่ะต่างกันเยอะมากด้วย อย่างปีที่แล้วหนูว่า เงียบๆแล้วนะยังมากกว่าปีนี้เลยอ่ะปีนี้นี่คือแบบยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกอ่ะ ปีที่แล้วยังพอได้บ้างนะแต่ปีนี้หูไม่ไหวจริงๆ
แล้วมันใกล้ที่เขาจะทานเจอะไรกันด้วยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ แล้วก็น้ำท่วมด้วยมันก็เลยไม่รู้มันจะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่อะค่ะ
มันทำให้เราตัดสินใจในการซื้อสินค้าลดลงไหมคะราคาที่สูงขึ้นนะคะ
คือของบางอย่างที่เราต้องใช้มันก็แพงเราก็ต้องตามแพงอะค่ะต้องตามนั้นอาจจะลด ปริมาณลงมานิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยสถานการณ์เนี่ยมันก็ คาบเกี่ยวกันพอดีนะสถานการณ์น้ำท่วมกับเทศกาลกินเจนะครับเอาพาไปดูอีกที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมครับที่ตลาดโพพระยาครับแม่ค้าในตลาดเนี่ยเล่าบอกว่าปีนี้น้ำท่วมเร็วครับพายุเข้ามาทำให้ฝนตกตลอดทั้งเดือนพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักก็เจอปัญหาน้ำเยอะน้ำมากครับจนพืชผักที่ปลูกเอาไว้ต้องเน่าเสียหายบางส่วนก็ส่งผักไม่ทันนะครับให้ตลาดใหญ่ๆในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็เลยยิ่งส่งผลทำให้ปีนี้ราคาผักเนี่ยแพงส่วนคนขายก็ขึ้นราคาได้ไม่มากนะครับเพราะว่าต้นทุนก็มาสูงนะฮะ ส่วนที่จังหวัดพังงาครับไปดูบรรยากาศราคาผักในพังงาแม่ค้าในตลาดสดกราภูงาเขตเทศบาลเมืองพังงาครับบอกว่าปีนี้ราคาผักนะครับก็ต้องปรับขึ้นเหมือนกันฮะเพราะว่าแหล่งปลูกผักในภาคกลางหลายจังหวัดถูกน้ำท่วมผักที่ส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดก็เริ่มน้อยลงครับผักที่ได้ก็ไม่ค่อยสวยโดยผักที่มีการปรับราคาขึ้นนะครับก็จะเป็นผักที่เกี่ยวกับเทศกาลกินผักนี่แหละครับอย่างเช่นคะน้าเนี่ยปกติจะขายกันอยู่ที่ประมาณสักกิโลกรัมละ40
ค่ะ
บาท 50 บาทนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบกันล่าสุดเนี่ยแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ60 บาทแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวปกติขายอยู่กิโลกรัมละ35 บาทถึง40 บาทตอนนี้ก็ขยับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ50 บาทแล้ว แตงกวาปกติขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ20 บาทตอนนี้ขยับไปเป็น35 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ100มะระจีนกิโลกรัมละ50 บาทก็ปรับขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะผักสำคัญที่เป็นที่นิยมในช่วงเทศกาลกินเจ ส่วนที่เบตงที่ยะลาครับตลาดสดเทศบาลเบตงราคาผักเกือบทุกชนิดก็ขยับสูงขึ้นครับอย่างผักกาดหอมจากเดิมเนี่ย70 บาท 80 บาทก็ปรับขึ้นไปเป็น100เช่นเดียวกันนะฮะกับผักกาดขาวก็เหมือนกันครับราคาปกติเนี่ย50 บาทก็ปรับขึ้นไปเป็น60 บาทต่อกิโลกรัมพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าราคาผักในช่วงเทศกาลกินเจตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้อีกเล็กน้อยก็ได้ครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะเทศกาลกินเจถ้าตามปฏิทินจะเป็นวันที่6นะวันที่6
ค่ะ
ตุลา
ค่ะ
ถ้าใครกินเจล้างท้องกันก็เย็นวันพรุ่งนี้เย็นวันที่ 5 ค่ะ
ก็ต้องเริ่มพรุ่งนี้นะคะ